สวัสดีครับ ภุชงค์ สิริธัญผลเป็นใคร <laughs> นั่นน่ะสิครับ ภุชงค์ สิริธัญผลเป็นใคร <laughs> แต่ไม่ใช่โจรแน่นอนครับ มีแต่ให้
แล้วก็ใครที่อยู่ใกล้นะฮะ
คนนั้นส่วนใหญ่ก็จะรวยหรือจะประสบผลสำเร็จมีแต่จะได้จากตัวผมเนี่ยซะมากกว่าด้วยซ้ำไปครับ ทำยังไงให้รวยอืมทำยังไงให้รวยล่ะครับเราก็ต้องรู้จักการให้การที่รู้จักการให้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะฮะจะทำอย่างไรให้รวยก็ต้องรู้จักการให้การให้เนี่ยให้เขาก่อนก่อนที่จะรับจากเขา
การให้ จะรับจากเขา
เราต้องให้เขาก่อนเช่นอยู่ๆถ้าเราไปร้องเรียกว่ามาเลยครับสินค้านี้นะครับ
เราต้องให้เขาก่อน
หนึ่งพัน บาทซื้อเลย หนึ่งพัน บาทรับรองได้ว่าแทบจะไม่มีคนซื้อแต่ถ้าสินค้านี้นะครับมาเลยครับแจกฟรีแจกฟรีห้าสิบท่านแรกใครมาถึงก่อนแจกฟรีก่อนรับรองว่าคนแห่เข้ามาเต็มเลยเมื่อเราแจกฟรีก็ต้องมีสัจจะนะฮะเราก็ต้องมีสัจจะก็ต้องแจกจริงๆแจกในงบที่เราควรที่จะแจกนั่นคือเป็นการให้เมื่อแจกเสร็จเราถึงจะขายเมื่อขายก็ต้องขายแบบมีคุณธรรมการที่จะรวยได้ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมนะใจแลกใจก็จะได้ใจแต่ว่าต้องเป็นใจที่มีคุณธรรมมีสัจจะคิดดีพูดดีทำดีมีศีลตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเราก็สามารถที่จะรวยได้อย่างเช่นนะฮะเปลือกหอยเปลือกหอยเนี่ยมันยังขายได้เลยนะฮะไม่ได้โกหกจริงๆเปลือกหอยมันขายได้ขายได้ทีสี่ห้าพันบาทในหนึ่งชั่วโมงคือว่ามีคนเคยแบบท้าสมัยก่อนผมเล่นละครก็ไปถ่ายละครที่ชายหาดแล้วปรากฏว่าผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ท้าขายของเก่งใช่ไหมลองขายเปลือกหอยซิเปลือกหอยจะขายได้ไหมเปลือกหอยขายได้เขาตกใจก็ฮ่าจริงเหรอเปลือกหอยเนี่ยนะขายได้ผมบอกใช่เปลือกหอยขายได้ครับแล้วจะขายภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ผมจะขายให้ได้ ครึ่งหมื่น เปลือกหอยจากไหนอะเปลือกหอยจากชายหาดนี่แหละเอ้าลองขายดูซิวันนั้นผมไปถ่ายละครที่แถวชลบุรีนะฮะริมชายหาดมันจะมีเปลือกหอยเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีดารามีเอ็กต้านักแสดงสมทบหรือที่เขาเรียกกันว่านักแสดงประกอบทั้งชายทั้งหญิงมาเข้าฉากเป็นร้อยคนเลยนะมาในฉากงานแต่งของพระเอกนางเอกเขาดังนั้นเนี่ยช่วงนั้นก็พักกินข้าวผมก็เลยไปเก็บหอยมานะฮะไปเก็บหอยมาใส่กระป๋องมาเต็มเลยสิบกระป๋องผู้ใหญ่ก็มองดูโอ้โหสิบกระป๋องมันจะขายยังไงกันวะห้าพันบาทปรากฏว่าช่วงที่พักกินข้าวอ้าวมาแจกฟรีแจกฟรี ทุกคนกำลังกินข้าวอยู่คำว่าแจกฟรีเนี่ยเขาหยุดชะงักหมดเลยนะครับกำลังจะตักข้าวเข้าปากเนี่ยดาราเอ็กต้าดาราสมทบหรือดาราตัวประกอบเนี่ยร้อยกว่าคนเนี่ยกำลังจะตักข้าวเข้าปากเนี่ยเขาหยุดคำว่าแจกฟรีอะไรว่าแจกฟรีผมบอกแจกเปลือกหอยฟรีเขาโห กินข้าวต่อ <laughs> พอบอกพอบอกแจกเปลือกหอยฟรีกินข้าวต่อเอาละผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกอ้าวแล้วมันจะขายได้ยังไงไม่มีใครสนใจเปลือกหอยเลยแล้วจะขายที่ต้องห้าหกพันกว่าครึ่งหมื่นเนี่ยภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะขายยังไงผมก็บอกว่าเปลือกหอยแจกให้ฟรีแต่ไม่ใช่เปลือกหอยธรรมดาผมก็หันไปทางพระเอกผมจะให้เปลือกหอยที่มีลายเซ็นของพระเอกครั้งหนึ่งในชีวิตคุณมาถ่ายละครกับพระเอกชื่อดัง นางเอกชื่อดัง วันนี้คุณจะได้เปลือกหอยที่ท้องทะเลเนี่ยเป็นเปลือกหอยธรรมชาติผมจะโน้มน้าวจิตใจให้มันมีคุณค่าขึ้นมาจากเปลือกหอยเนี่ยเขาไม่สนใจแต่เป็นเปลือกหอยที่ได้จากพระเอกแล้วไม่ใช่ได้เปลือกหอยจากพระเอกธรรมดามีลายเซ็นจากพระเอกด้วยซึ่งพระเอกเขาก็ไม่รู้ตัวฮะอะไรเหรอจะมาเอาเปลือกหอยและพร้อมลายเซ็นผมก็เลยหันไปถามพระเอกบอกว่าปกติเนี่ยไปโชว์ตัวเนี่ยเท่าไหร่เขาบอกแหมสำหรับพี่ตุ้มเนี่ยกันเองขอหมื่นเดียวแต่ชั่วโมงนี้ไม่ต้องเสียค่ารถค่าลาไปที่ไหนผมขอแค่ ห้าพัน บาทเอาละสิผมบอกได้เดี๋ยวจะให้พระเอกเนี่ย ห้าพัน บาทผมก็เลยให้พระเอกเนี่ยเซ็นลายเซ็นในหอยพระเอกนั่งเซ็นเซ็นเซ็นลายเซ็นในหอยเปลือกหอยนะฮะเซ็นลายเซ็นไปเซ็นลายเซ็นไปเซ็นลายเซ็นไปเต็มเลยผมก็คำนวณดูนะการที่จะเป็นนักขายที่ดีการที่จะเป็นนักธุรกิจที่ดีการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีการลงทุนและคำนวณคำนวณนี่สำคัญมากผมมองมาเลยที่คนคนมีอยู่ประมาณร้อยคนถ้าเราจะเอาตังค์จากเขาเนี่ยให้ถึง ห้าพัน บาทเนี่ยเราจะเอาเท่าไหร่แต่ก่อนจะเอาจากเขาเราต้องให้เขาก่อนพอคำว่าแจกฟรีพร้อมลายเซ็นปุ๊บคนแห่วิ่งทิ้งจานข้าวหมดเลยครับอยากจะอยู่ใกล้พระเอกแล้วผมก็บอกว่าได้ลายเซ็นไม่พอได้ถ่ายรูปพระเอกด้วยคนกว่าร้อยคนเนี่ยนะฮะได้ถ่ายทุกคนเลยเอาไปเป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตมาถ่ายละครที่ท้องทะเลแล้วได้เปลือกหอยพร้อมลายเซ็นของพระเอกไปเนี่ยให้ลูกให้หลานดูคุณจะได้คุยกับลูกหลานพี่ป้านาอาได้ว่าคุณก็ได้ใกล้ชิดกับคนที่มีชื่อเสียงเท่านั้นแหละครับเขาแห่กันมาเต็มเลยแล้วจะเอาเงินยังไงในเมื่อเราแจกฟรีผมก็เลยบอกว่าจะแจกฟรีทุกคนไม่ได้ให้กับคนที่มีแบงค์ธนบัตรแบงค์อะไรก็ได้เพื่ออะไรเพื่ออยากจะดูเงินอยากจะดูเงินในตัวเขาเดี๋ยวมีเงินอยู่เท่าไหร่ถ้าผมประกาศไปตรงเลขท้ายสองตัวของใครแบงค์ธนบัตรนำโชคอันนั้นได้เปลือกหอยพร้อมลายเซ็นฟรีแต่ถ้าประกาศผิดไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรเลยผมก็ประกาศไปถ้าเขาถูกจริงนะอย่างเช่นว่าใครมีแบงค์ธนบัตรนำโชคแบงค์อะไรก็ได้ประกาศไปตรงเลขท้ายสองตัวเลขที่หนึ่งเก้ารับหอยพร้อมลายเซ็นพร้อมถ่ายรูปกับพระเอกคนแรกเลยครับคนเป็นร้อยคนเนี่ยคำว่าหนึ่งเก้าเนี่ยมันก็มีบ้างถูกบ้างไม่ถูกบ้างใช่ไหมไอคนที่ถูกก็ดีใจได้ถ่ายรูปไอคนที่เห็นว่าเขาได้ถ่ายรูปกับพระเอกได้ลายเซ็นจากพระเอกก่อนเขาก็ตื่นเต้นพอเขาตื่นเต้นเสร็จไอคนที่ไม่ได้ถ่ายล่ะมันก็อยากได้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับผมก็เลยถามว่าไหนใครที่ไม่ได้แต่อยากได้ยกมือเท่านี้แหละครับคนเป็นร้อยยกมือกันเต็มเลยถ้าผมคิดว่าเปลือกหอยอันเนี้ยพร้อมลายเซ็นนะฮะเอาเขาแค่คนละห้าสิบบาทเพราะว่าค่าตัวที่เขามาเข้าฉากเนี่ยเขาได้อย่างน้อยคนละเจ็ดร้อยบาทไอ้เจ็ดร้อยมันได้ค่าตัวมันมีตังค์อยู่ในตัวมันอยู่แล้วผมเอาเขาแค่คนละห้าสิบบาทต่อหนึ่งเปลือกหอยต่อหนึ่งลายเซ็นนะถ้าสองเปลือกหอยเนี่ยก็หนึ่งร้อยบาทร้อยกว่าคนเนี่ยสิบคนคนละห้าสิบ สิบคนก็ห้าาร้อย ร้อยคนก็ ห้าพันไหมฮะร้อยคน ห้าพัน แค่คนละห้าสิบบาทนะผมประกาศเลยใครไม่ได้แต่อยากได้ถ้าผมประกาศไปตรงเลขท้ายท้ายสุดตัวเดียวของแบงค์ธนบัตรนำโชคคนนั้นได้ถ่ายรูปได้หอมแก้มพระเอกและได้ลายเซ็นด้วยแล้วใครส่งมาให้ดูก่อนคนนั้นได้ก่อนมันเป็นการแข่งขันหลังจากเราให้เขาแล้วเราจะเอาคืนบ้างแต่ว่าต้องมีคุณธรรมนะและต้องให้จริงผมก็ประกาศไปเลยครับรางวัลเลขท้ายท้ายสุดแบงค์ธนบัตรนำโชคมันจะมีสิบหมายเลขเราเอาแค่ห้าหมายเลขคือหมายเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าแต่คนเขาเอาแบงค์ธนบัตรมากางเยอะยังไงก็ต้องมีคนถูกร้อยคนวิ่งเข้ามาหมดเลยวันนั้นทั้งวันครับพระเอกของเราเซ็นลายเซ็นเปลือกหอยแล้วก็ให้หอมแก้มแล้วก็ถ่ายรูปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆทุกคนได้เปลือกหอยได้ลายเซ็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาราเอ็กต้าหรือดาราเขาเรียกว่าดาราตัวประกอบนะท่านผู้ชมครับเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้พระเอกนางเอกได้ง่ายๆผู้จัดการกองถ่ายหรือธุรกิจส่วนตัวผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเขาจะกันไว้เขาจะแบ่งแยกระหว่างพระเอกนางเอกแต่อันนี้เขาได้เข้าใกล้ได้หอมแก้มด้วยเพียงห้าสิบบาทของเขาเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเนี่ยเขาภูมิใจมากปรากฏว่าเงินเต็มไอ้กระบุงหรือกระป๋องถังที่ใส่หอยเนี่ยหายหมดเกลี้ยงแต่ในกระป๋องอันนั้นเป็นเงินมาแทนแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยเต็มไปหมดเลยครับเป็นมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทผมก็เอาค่าตัวเนี่ยให้พระเอกเขาไปมีคนมาขอนอกรอบครับมีคนมาขอนอกรอบขอทีสองเปลือกหอยก็ได้เป็นหมื่นบาทอีก ห้าพัน ผมเก็บเอาไว้อีก ห้าพัน ผมให้พระเอกไว้ไอ้ ห้าพัน นั่นนะเอาไปไหนเอาไปเลี้ยงข้าวพวกเอ็กต้าพวกที่เขาประมูลหอยนั่นแหละฮะก็สนุกสนานกันดีเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับการที่จะเป็นคนรวยได้คำว่าคนรวยต้องแยกแยะด้วยนะคนรวยเนี่ยรวยมากน้อยแค่ไหนรวยแบบไม่มีหนี้ไม่มีสินรวยแบบอยากกินอะไรก็ได้กินรวยแบบอยากได้อะไรก็ได้อันนี้เขาเรียกว่าคนรวยแบบที่หนึ่งหรือคนรวยแบบมีหนี้มีสินอันนั้นเขาเรียกว่ารวยแบบเครดิตอีกคำจำกัดของคำว่ารวยมันก็มีหลากหลายรวยจริงก็คือไม่มีหนี้ไม่มีสินเลยเงินทองเหลือเฟือกับรวยแบบมีเครดิตแต่ว่าอยากได้อะไรมันต้องได้อันนั้นเขาเรียกว่าคนรวยอยากกินอะไรก็ต้องได้กินตรงนี้ก็ถือว่ารวยการที่จะรวยได้นั่นคือต้องมีคุณธรรมต้องให้เขาก่อนก่อนจะเอาจากเขาเราต้องให้เขาก่อน